อันนี้คือให้หรือว่า มันตัวสูงกว่านี้อีกแล้วเนี่ย โอ้ยหมียักษ์ มีเพื่อนไม่ให้ตัวที่บ้านแล้ว เอาขอบคุณครับหมีเยอะจัง ขนมหมีหรือเปล่าไม่ใช่อ๋อ สินค้าจากอเมริกัน หมีมาอีกแล้วขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า นี่ก็หมี